สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เขาใหญ่อีกแล้วค่ะ ก็มาที่ The Frog นะคะ The Frog เขาใหญ่ค่ะ เป็นรีสอร์ทสไตล์บาหลีนะคะ บรรยากาศก็จะร่มรื่นน่าอยู่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ จะตกตัวเขียวมายืนต้อนรับแล้วค่ะ อันนี้บรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบๆรีสอร์ทค่ะ นี่เกดเพิ่งถึงเลยนะคะเนี่ย เจ้าตัวเล็กก็เรียน มาบนรถ อ่ะนี่ค่ะ ทางเดินนะคะ เดินดีๆนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกค่ะ ที่นี่เขาจะมีทั้งหมดประมาณ 4 หลังนะคะ ที่ให้บริการค่ะ หน้าบ้านก็จะมีเปลยวนไว้ให้นั่งเล่นค่ะ วันนี้น้ำแห้งไปหน่อยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นหลังที่2นะคะ อันนี้ค่ะที่ ได้ห้องพักนะคะ เกดได้ห้องพักหลังนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน เฮ้ย มีแฟนเจ้ากบตัวเขียวข้างหน้ามานั่งรอรับด้วย น่ารักมากค่ะ ที่นี่นะคะก็ดูบรรยากาศสงบเงียบนะคะ อันนี้บันไดนะคะทางขึ้นค่ะ แล้วก็ถอดรองเท้าหน้าห้องนะคะ ห้องพักก็มีเปลยวนเหมือนกัน แล้วก็มีมานั่งอยู่หน้าบ้าน ฮัลโหลเซยา
หนูเจอกบ
หนูเจอกบเหรอครับ โอ้เซย่าเจอกบแล้วนะคะ ไหนครับกบให้แม่ดูหน่อย ที่นี่มันเป็น The Frog ไงลูกมันก็จะมีกบเยอะๆแบบนี้แหละ
นี่กบจริงเหรอ
กบจริงสิ ไม่ใช่กบปลอมหรอกมั้ง แล้วนี่ก็จะมีทางเดินนะคะ เชื่อมไปต่อบ้านอีกหลังหนึ่งหลังที่4ค่ะ มีกล้วยด้วย เดี๋ยวเราไปดูในห้องกันนะคะ นี่ค่ะ ห้องเบอร์3ค่ะ เข้ามาแล้ว มืดนิดนึงนะเปิดไฟก่อน ไฟยังไม่ติด อันนี้ห้องนะคะ เดี๋ยวเราดูห้องก่อนละกัน ก็เป็นเตียงนะคะ ขนาด6ฟุตค่ะ เตียงก็เป็นเตียงไม้ไผ่แบบนี้เก๋ไก๋มากเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็น กระจกมีหัวนอนนะคะ มีทีวีจอใหญ่ด้วยค่ะ มาดูห้องน้ำกันบ้าง โอเค นี่คืออ่างล้างหน้าล้างมือ และแล้วก็มาเจอกับเกดอีกครั้ง โอเคค่ะ โอ้มี อะไรนะ บ่อน้ำเล็กๆ ใช่ไหม อยู่ในนี้ด้วย ก็ทั่วไปเนอะ แล้วก็เป็น shower โอเค คือเขาจะทำแบบดีไซน์เก๋มาก มันจะมีประตูปิดอะไรนะ แบบว่าเหมือนประตูปิดให้เข้าไปห้องน้ำ ซึ่งจริงๆก็ไม่จำเป็นเนาะ เพราะยังไงมันก็เห็นอยู่แล้วค่ะ See through สุดๆ อ้าว แล้วก็นี่ค่ะ เป็นหน้าต่าง นี่เกดจะเปิดหน้าต่างออกไป นี่คือโผล่จากห้องน้ำนะคะ เราจะเห็น สนามหญ้าอยู่ด้านนอกค่ะ ลงไปก็จะเห็นภูเขาค่ะ ตอนนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ ว้าว โอเค เข้ามาใน บ้านเราก่อนนะคะ แล้วก็ปิดประตู น่ารักจริงๆค่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆบ้านกันนะคะ พามาดูบรรยากาศห้องอื่นกันบ้างนะคะ นี่เป็นห้องหนึ่ง เป็นอีกห้องหนึ่งสไตล์ร่มรื่นน่าอยู่มากเลยค่ะ ก็จะมีเก้าอี้แบบเนี้ยหน้าบ้านให้ทุกหลังเลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันต่อค่ะ ระหว่างเดินไปนะคะ เราก็จะเจอเสียงกบอบอบตลอดเลย เหมือนอบอบมันอยู่ในโอ่งเนี้ย ใช่ไหม ทุกคนได้ยินเหมือนกันไหม ไม่เห็นนะ ไม่มีค่ะ ไม่รู้มันมาเสียงจากไหน ดูบ้านหลังถัดไปค่ะ ก็จะมีเปลยวนทุกหลังเลย แล้วก็มาดูห้องนี้กัน ห้องนี้ก็สวยนะ อุ้ย เปิดไม่ออก โอเค ว้าว โอเค เปิดมา ห้องนอนเตียงไม้ไผ่เหมือนเดิม โอเค หน้าต่าง สไตล์ดูน่ารักดีค่ะ ทุกหลังเลย ก็จะเป็น shower แบบนี้ทุกห้องเลยนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน่อย ว้าว เปิดหน้าต่างมา วิวดีมากค่ะ ชอบมากเลยค่ะที่นี่นะคะ The Frog นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจนะคะ อยากจะมาเที่ยวบรรยากาศสบายๆแบบนี้แล้วก็มาได้กันนะคะ ที่เขาใหญ่ค่ะ แล้วก็อยู่ที่อำเภอหมูสีนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีอ่างแบบนี้เหมือนกันเลย คือเกดนะคะก็คือจะชอบที่นี่มากๆนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่า เกดว่ามันสงบดีแล้วก็ ที่พักหนึ่งเนี่ยมีแค่4ห้องเท่านั้นนะคะก็คือ4ห้อง4ครอบครัวค่ะในการที่จะมาอยู่ที่นี่นะคะเกดก็เลยรู้สึกว่าเออสบายดีค่ะก็ใครอยากมาก็ตามกันมานะคะอ่ะเรามาคุยถึงเรื่องราคากันก่อนดีกว่าค่ะราคาที่นี่นะคะก็ไม่แพงเลยค่ะ1คืนนะคะบ้านหลังนี้นะคะได้ทั้งหลังเลยค่ะ1,200 บาท 1,200 บาทถูกมาก เปิดห้องมาแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้ เปิดห้องมาแล้วบรรยากาศแบบนี้คือแบบ น่ารักชิลสบายบรรยากาศเขียวมองไปทางไหนก็เขียวอะค่ะ มันโอเคมากนะคะ 1,200 บาทเนี่ยนะคะรวมกับอาหารเช้าด้วยค่ะ นะคะเด็กไม่เสียนะคะพี่ๆที่นี่ใจดีมากๆค่ะงั้นถ้าใครสนใจนะคะมาเที่ยว The Frog นะคะก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะมีทั้ง Facebook แล้วก็ ทาง เว็บไซต์นะคะ มีอ่างมีโอ่งทุกห้องเลยอะชอบมากเลยค่ะ โอเคค่ะวันนี้เดี๋ยวเกดก็ขอตัวไปเที่ยวก่อนนะคะอ้อลืมพูดถึงอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็นแบบ ข้าวต้ม เป็นเซตข้าวต้มหรือว่าเป็นเซต breakfast ก็มีนะคะก็ง่ายๆแหละสบายๆธรรมดานะคะก็สำหรับใครที่ไม่ต้องการความหรูหรามากมายต้องการความสงบเงียบแล้วก็อยู่แบบชาวบ้านๆลองมาที่นี่ดูนะคะ สวัสดีค่ะ